<laughs> พี่อันนี้ pepper แตงโมปะพี่เงินไหลเหลืองเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหราคา Pink Princess นะคะเมลาโนอุ้ยมี queen ด้วย เลี้ยงไงคะเลี้ยงยากไหมคะ สวัสดีค่ะมาพบกับ Yui momo Channel นะคะ วันนี้นะคะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตราคาต้นไม้สิ้นปีที่ตลาดซอยวัดพระเงินกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีต้นไม้อะไรขายบ้างในช่วงนี้ แล้วก็มีต้นไม้อะไรราคาเท่าไหร่ราคา เป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่ากระแสไม้ราคาลงนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ตลาดวัดพระเงินกันว่าขายเท่าไหร่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเชลบาอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
หิ้วเลย
อันนี้ลงมาร้านแรกนะคะ อุ้ยอันนี้อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก
อ๋อจะเลยนับเจริ
พี่อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนั้นร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบ มันชื่ออะไรนะ
ปะการัง
ปะการังสีชมพูใช่ปะ
ใช่
โอ้ ราคาลงมาเยอะนะ
เขาขายกันแปดสิบบาทขายตั้งร้อยห้าสิบ
สิบ
อ้าวจริงเหรอ
โกง
เชื่อปลา
อย่าแกล้งกัน อย่าแกล้งกัน
ออกจากร้านไม่ทัน
ปีใหม่ปิดไหมคะ
ยังไม่ได้ปิดจ้ะ
ไม่ปิด เปิดทุกวันเลย อันนี้ อันนี้เป็นภู
ภูมิช้างภูหินอ่อน
ภูงาช้าง ภูหินอ่อน ต้นเท่าไหร่คะ
ขายปลีกสิบห้าบาท
ขายปลีกสิบห้าบาท
ส่งก็สิบสองบาท
ส่งสิบสอง อันนี้ส่งสิบสองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ข้างในมีราคาแปะไหม
หมดเดียว ไม่ได้แปะราคาไว้
ไม่ได้แปะเนาะ
ไงเขาก็ถามอยู่แต่
<laughs> พี่อันนี้ pepper แตงโมปะ
จ้ะ
ทำไมใบมันหยิกๆ อย่างนี้เท่าไหร่อ่ะพี่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
สองร้อยสามสิบ
พี่โกดีอี้เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
จ้า
โอ้ ราคาดีนะคะ โกดีอี้ร้อยสามสิบบาทนะคะ อันนี้บัลลังก์เจ้าสัวนะคะร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็คือต้นนี้ร้อยยี่สิบบาท มีหลายต้นเลย พี่เงินไหลเหลืองเท่าไหร่อ่ะ
ไปนั่งห้าพัน
อันนี้ห้าพันนะคะ โอ้ ร้านพี่เขาเปิดทุกวันนะ ไม่มีวันหยุดปีใหม่ไม่หยุด ร้านนี้ก็ยังมีบอนสีเหมือนเดิมนะคะ นี่ชายชนนะคะ ชายชนตรงนี้ห้าร้อยบาทแล้ว เพชรพันล้านตรงนี้ก็หกร้อยเก้าสิบนะคะ นี่มะขวานสองพันสองนะคะ โอ้บอนสียังเยอะอยู่ อันนี้นางไหมก็ต้นนี้นะคะ สองพันเจ็ดนะคะ โอ้ บอนสีเพียบเลย ต้นนี้โบตันนะคะ น่ารักมากเลยกำลังจะบานนะคะ นี่ก็คือต้นละห้าสิบบาทนะคะ นี่ราคาเขาแปะไว้อยู่ อันนี้ก็มีเดลีนะคะ อันนี้สามสิบบาท อันนู้นเดลีแค่ยี่สิบห้าบาทนะคะ โอ้ อันนี้ อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่จะเป็น ผัก พืชผักสวนครัวนั่นเอง อันนี้สามต้น <laughs> ไม่ใช่ต้นละหนึ่งร้อยนะ คือสามต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้นะคะ หัวใจแนบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็มาที่ Black Velvet ต้นนี้นะคะ ตรงนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน มีหลายต้นเลย อันนี้หนึ่งร้อย อันนี้หนึ่งร้อยบาท อันนี้ สิบต้นพันห้านะคะ รีเฟคเตอร์นะคะ อย่างเดียวก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้เดลี่นะคะ เดลี่ใบโพนะคะ อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สิบ สิบต้น ต้นละหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้เดลี่ใบโพนะคะ แล้วอันนี้ก็เสริมบารมีต้นละหกร้อยบาทค่ะ นี่จะเป็นแบบต้นไม้ใหญ่ๆเลย อันนี้เสน่ห์จันโกเมนซึ่งเยอะมากๆนะคะ ตรงนี้ก็คืออยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ใครสะสมสายจันโกเมนก็มาดูได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นออมเงินตรงนี้ ต้นละสองร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้าเป็นกอกอใหญ่ๆอย่างนั้นนะคะ ดราก้อน ต้นละหกร้อยนะคะ อย่างนี้คือ ราคาหกร้อยบาทก็ขึ้นหลักให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เป็นไม้เขียวเลยนะคะ ถ้าเป็นพลูก็สองร้อยห้าสิบ หน้าวัวแดงนี้สวยมากนะคะ แบบว่าอันนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ แบบนี้ สวยมาก โอ้โห ราคาพิงปินเซตนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ โอ้ ใบใหญ่มากๆด้วยนะคะ อันนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พลูหัวใจแนบนะคะ ก็ยังมีความคงราคาเดิมนะคะ สองพันห้าร้อย หกร้อย แปดร้อย สี่ร้อย นะคะ สองร้อย นะคะ ก็ยังอยู่ที่ราคาเดิมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันนะคะ อ๋อ White Princess นะคะ ตอนนี้ สองพัน บาทนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ สำหรับ White Prince นะคะ เมลาโน สองพัน บาทนะคะ ร้านนี้นะคะ แล้วก็เงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ ใบก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ แบบนี้ก็ใบละกระถางละสอง สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็กลับมาที่ไหลขาวนะคะ ไหลขาวจะอยู่ที่กระถางละแปดร้อยสำหรับร้านนี้นะคะ นี่มีหลายลายให้เลือกเลยนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ โอ้เบอร์มาร์คเบอร์มาร์คอยู่ที่กอละ สองพัน บาทค่ะ ก็จะมีลายแบบนี้เลย อันนี้คือเบอร์มาร์คนะคะ ราคาดีราคาดี อันนี้แบนเทนัมไวฟอร์มนะคะ อันนี้ราคา สองพัน บาทนะคะ คือใบน้องน่ารักมากกลมๆแบบนี้นะคะ คือสวยมากนะคะ อันนี้กระถางละ สองพัน บาท ซึ่งสูงแล้ว หุยมีควีนด้วย ควีนจะอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ อันนี้นะคะ ควีน แปดพัน สยามมอนร่างสามนะคะ อันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ คือใบใหญ่มากๆแล้วนะคะ ใบฉีกมาขนาดนี้เลย แล้วก็จินนี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ มาดูซิว่ามีอะไรอีก เฮ้ย กุหลาบ ปะการังสีชมพูนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะน่ารักมากๆนะคะ ปกติเมื่อก่อนอาจจะราคาแบบ สี่ห้าร้อย เนาะ ตอนนี้คือราคาแบบลงมาแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อะโลคาเซียไฟเด็กนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าไฟเด็กเหลือเท่าไหร่ ไฟเด็ก อ่า ตอนนี้คือเหลือ สี่ร้อย บาทนะคะ กระถางก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้อะโลคาเซียไฟเด็กนะคะ กระถางประมาณนี้นะคะ สี่ร้อย บาทนะคะ ร้านแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกุหลาบหินนะคะ ถ้าซื้อต้นเดียวต้นละ แปดสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อหลายๆต้น ใช่ไหม
ค่ะ
เท่าไหร่คะ เหลือถ้า
ห้า
อ๋อ ถ้ายกลังก็ต้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ คือความน่ารักของน้องเยอะมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเลี้ยงง่ายด้วย วิธีเลี้ยงเลี้ยงไงอะ เลี้ยงไงคะ เลี้ยงยากไหมคะ
เลี้ยงไม่ยากค่ะ
เลี้ยงไม่ยาก รดน้ำ
รดน้ำน้อยๆอันนี้
รดน้ำน้อยๆนะคะ
ห้าวันรดน้ำครั้ง
ห้าวันรดน้ำครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ โอ้ ลองดูนะ อันนี้ก็เป็นของขวัญได้นะคะ ปีใหม่ น่ารักดี ฟิโลทอทัมนะคะ ร้านนี้อยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ โอ้ มีไทคอนด้วยนะ อุ้ยหูช้างก็มี แต่ว่าไม่ได้แปะราคาไว้นะคะ ร้านนี้ก็คือแบบมีเยอะมาก ก็คือจะอยู่ร้านแรกๆเลยนะคะ ใครอยากเริ่มเลี้ยงเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ก็แนะนำร้านนี้นะคะ ก็คือต้นละ สามร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็ สิบ ต้น สองร้อยห้าสิบ นะคะ กระถางก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ สามร้อย บาทนะคะ มีประกายดาวด้วย ประกายดาวต้นนี้เท่าไหร่คะ เก้าพัน อุ้ยสวยอ่ะ แล้วประกายดาวต้นเล็กๆเท่าไหร่อะคะ อันนี้ถ้าเป็นประกายดาวต้นเล็กๆนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ ก็จะกระถางประมาณนี้นะคะ แบบนี้ สามพัน โอ้ น่ารักจังเลย ภูระเบิดด่างนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ หูช้างด่างเหลืองต้นนี้เท่าไหร่คะ อันนี้เหลือ แปดพัน แล้วนะคะ หูช้างด่างเหลือง ร้านนี้ โอ้ ราคาดี ร้านนี้อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ก็จะเป็นร้าน ปลาหมึก
หมึกด่าง
ย่าง ปลาหมึกย่าง ประจำ ประจำซอยวัดพระเงินนะคะ นี่นะกระบองเพชรก็ยังมีเหมือนเดิมนะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่น Black Velvet หนึ่งร้อยห้าสิบบาท Silver Dragon สามร้อยห้าสิบบาท Lucky Pink หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แก้วหน้าม้าอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เบอร์กินตรงนู้นหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ใส่ใบสักร้านนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม เล็กๆ แปดสิบบาทนะคะ ร้านนี้ Pink Princess นะคะ แปดร้อยบาทนะคะ แล้วก็เงินไหลมา เก้าร้อยนะคะ ไววิสาต้นนี้ก็คือ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ กนกลายไทยนะคะ ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตรงนี้แล้วก็โชคเก้าชั้น เก้าร้อย เอ้ย เก้าพันห้าร้อย บาท คือลายสวยมากนะตรงนี้ ร้านนี้ออมชมพูค่ะ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ สีชมพูน่ารักมากๆเลยนะคะ เงินไหลมาชมพูก็อยู่ที่สองร้อยนะคะ พิงสเปซอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ออมเงินก็ต้นละเจ็ดสิบบาทเองนะคะ อันนี้หน้าวัวแคระนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มีกุหลาบด้วยนะ กุหลาบจะอยู่ที่ ต้นละห้าสิบ อันนี้สามสิบห้าแบบเล็กลงมาหน่อย สำหรับคนที่ชอบไม้ด่างนะคะ แล้วเป็นไม้ผลด่างนะคะ ร้านนี้คือมีทุกอย่าง มีเลมอนด่าง มีส้มจี๊ดด่างนะคะ มีมะม่วงตลับนาคด่างนะคะ จำปีด่าง ตะลิงปิงด่างนะคะ ฝรั่งด่าง ส้มกบด่าง มังคุดด่าง โอ้ ด่างเยอะมากนะคะ วินสันก็มี ขันหมากด่างนะคะ เลมอนด่าง มะยมด่าง โอ้ร้านนี้คือเยอะมากนะคะ ใครที่มองหาไม้ผลด่างนะคะ ก็มาร้านนี้ได้เลยนะคะ อยู่ซอยไหน อยู่ซอยไหนคะเนี่ย อ๋อ อยู่ซอยเจ็ดนะคะ อยู่หัวมุมเลยนะ โอ้ ร้านนี้ไม้ผลด่างเยอะมากๆค่ะ อันนี้ต้นไฮยาซินนะคะ อย่างนี้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดอกเขาจะมีอย่างนี้นานไหม อุ้ยน่ารักมากเลย ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไฮยาซิน ดินร่วนนะคะ ชอบ ดินร่วนปนทราย แสงแดดเต็มวันนะคะ รดน้ำปานกลางนะคะ เพชรพันล้านอันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอ้ยหน้าวัวก็มีเต็มเลย หน้าวัว สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับขนาดหน้าวัวไซส์นี้นะคะ ร้านนี้ขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท โอ้ยมีชายชนด้วย ชายชนขายที่ หมื่นแปดพัน ต้นนี้ หมื่นแปดพัน ทุกคน ก็จบคลิปรีวิวตลาดวัดพระเงินเพียงเท่านี้นะคะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็หลาย ๆ ร้านไม่ได้ปิดปีใหม่นะคะ ถ้าใครจะหาซื้อของขวัญที่เป็นเกี่ยวกับต้นไม้ก็มาซื้อที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเชอร์บาร์อาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ